กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันที่ 3 นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาสรุปของวันที่ 2 ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือสรุปนะคะ สรุปของวันที่ 2 กันนะคะ แนวทางเข้านะคะ เฉพาะกิจ 98 นะคะ มาตัวเดิมเนาะแอดมินก็ไม่ตามนะคะ แต่ในบ้านแอดมินให้เข้าตัวนี้ตัวชอบเลยนะคะสำหรับ 14 นะคะก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่ง 4 เข้านะคะ 03 นะคะเข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบให้เลยนะคะแอดมินให้เด่น 3 เด่น 7 นะคะ 57 นะคะหลุดนะคะเสียดายให้เด่น 7 แต่แอดมินไม่ได้เอา 5775 นะคะ ตัววิ่งก็เข้าเนาะ7นะคะ55 เบิ้ลก็ไม่เอานะคะเสียดายมากเลยแอดมิน เจาะไปไม่มีเลยนะคะ 82 หลุดนะคะ 00 เข้านะคะ 00 เบิ้ล 30 นะคะก็มาอีกรอบนะคะ มา 2 เด้งเลยนะคะ ก็ได้เฮกันนะคะได้เฮพิเศษนะคะ พิเศษบนนะคะ แล้วก็ VIP บนล่างนะคะ ก็ได้เฮกัน ในบ้านก็เข้า 3 ตัวนะคะ 900 นะคะ ก็ได้เฮกันเนาะสำหรับในบ้านนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 มี 5 มี 2 มี 7 มี 0 แล้วก็มี 1 นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะแอดมินชอบเด่น1นะคะแอดมินให้เด่น 1 และ 9ก็ชอบ 2 ก็ชอบนะคะ ไม่เป็นไรนะ ให้เด่น 9 แล้วกันนะคะ ว่าจะไม่เอา 9 นะ ว่าจะเอา 2 นะพี่น้อง ว่าจะเอาเด่น 1 กับเด่น 2 นะคะ แต่แอดมินก็เขียนใส่กระดาษที่แอดมินคำนวณไว้แล้วนะคะ ว่าเป็นเด่น 1 กับ 9 นะคะ ไม่เป็นไร สำหรับเด่น 1 นะคะ ก็จะมี 10 12 15 19 19 16 นะคะ สำหรับเด่น 9 นะคะ ก็จะเป็น 90 92 93 95 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี 42 72 70 40 นะคะ อันนี้นะคะ ใครชอบตรงก็จับตรงๆได้นะคะ เอ็มขอแปลงร่างนิดหนึ่งนะคะเนาะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 33 99 11 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 1221 9339 7007 นะคะ 1001 1 2 3 4 อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 4224 นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า